เป็นเป็นไงเขาหน้า
เราเป็นสอง
เออระวังดีๆนะ
ผู้ใดเงินบ่เข้าบัตรสวัสดิการเนี่ย นะครับไปอุทธรณ์ นะครับวันที่ยี่สิบสองตุลาเนี่ยที่สิฮอด แล้วก็ ถ้าว่าเขาอีก วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน นะครับ แล้วถ้าว่าเขาอีก วันที่ ยี่สิบสองตุลาเอ้ยท่านว่า คันว่าเขาอีกนี่เจ้าตัวให้ตัวมัน อันนี้ก็สิ่งที่เขาก็เสียหายอยู่หรอกนะครับ เพราะว่าในนี้ กับฟังเขาไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดที่ลง ที่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนลงทางรัฐ นะครับทางรัฐ นะครับ ถือว่ารอ รอผู้ใดว่า ว่าท่าน ว่าท่านได้ได้รับเงินได้บ่มีบัตรเนี่ยต้องรอ รอคือรอได้ รอฟังจาก แนวทางของรัฐบาล นะครับเพราะว่าในนี้รัฐบาลก็เอา อ่า